สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติภรณ์ มุธุสิทธิ์ วันนี้จะมาแนะนำวรรณคดีสมัยอยุธยาเรื่องคำฉันท์ดุษฎีสังเวยกล่อมช้างค่ะ ผู้แต่งนะคะ ขุนเทพกวี ฉันทลักษณ์ที่ใช้ในการแต่ง ก็จะมีฉันท์ กาพย์ยานี กาพย์ฉบัง จุดมุ่งหมายในการแต่ง ใช้สวดในพิธีสมโภชช้างเผือก เป็นการกล่อมช้างให้ละพยศมาเป็นช้างคู่บุญบารมีของกษัตริย์ค่ะ เรื่องย่อโดยสังเขปนะคะ เริ่มต้นกล่าวสรรเสริญพระไพ พระกรมบดี และเทพเจ้า ในลัทธิพราหมณ์ มีพระพรหม พระนารายณ์ พระอิศวร และพระพิฆเนศ เพื่อขอพรให้มีความปลอดภัย ต่อจากนั้นก็สดุดีขอช้าง อันมีมงคลลักษณะ แล้วกล่าวถึงการเตรียมกิจพิธีคล้องช้างในตอนท้าย กล่าวสรรเสริญพระอิศวรอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณค่าที่ได้รับ คุณค่าด้านเนื้อหาค่ะ ความรู้เรื่องพิธีกรรมต่างๆ เกี่ยวกับช้าง ลักษณะของช้าง คติคำสอน สอนให้จงรักภักดี มีความสุจริตในการบำเพ็ญเพียร คุณค่าด้านสังคม ศาสนา วัฒนธรรม และประเพณี ศาสนา มีการใช้พิธีการทางศาสนาพราหมณ์ ค่านิยม มีขนบธรรมเนียมเรื่องการเคารพครู อาจารย์ การปฏิบัติตนต่อสังคม เนื้อหาบางส่วนเป็นคำสอนหรือคำสาปแช่ง เพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมพิธีตระหนักถึงภาระหน้าที่ของตน ตั้งใจทำราชการสุดความสามารถด้วยความจงรักภักดีและซื่อสัตย์ ความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บาปกรรม ความเชื่อในเรื่องของการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครอง วรรคทองที่ประทับใจนะคะ อย่าได้แดเดือดโศกา อย่าคร่ำครวญหา พ่อแม่พี่น้องเผ่าพันธุ์ เมืองโพ้นนางช้างก็สลัน ย่อมโขงแสร้งสรร ลำเพาดำเนินโสภา แต่งโดยลักษณะการใช้กาพย์ฉบังสิบหก มีการใช้สัลปังคพิสัยในช่วงลาที่สอง หรือบทลาภัยในตอนที่ช้างต้องจากป่าที่เคยอยู่ ต้องจากญาติพี่น้องค่ะ การใช้คำภาษาไทยแง่คุณค่าที่เกิดแก่วรรณคดี มุ่งแสดงถึงศิลปะการใช้ถ้อยคำ เลือกเฟ้นคำที่มีลักษณะสัมผัสอักษรและสระค่ะ